ไม่มี เด็กมึงทำร้ายตั้งแต่สองขวบ ตอนนี้อายุสิบสี่ขวบ
ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากเปิดศึกมหากาพย์พี่ผัวน้องสะใภ้ค่ะ อย่างคุณกานต์วิภากร ศุขพิมายนะคะ แล้วก็คุณแสนนากาค่ะ พี่ชายคุณเสกโลโซนะคะ ที่บานปลายค่ะมีการลุกลามขุดไปถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ จนออกมาโต้เดือดกัน ซึ่งคุณกานต์ค่ะได้มีการออกมาด่าเจ็บคุณแสนนากานะคะว่าหน้าตัวเมีย ก่อนมีการบอกให้กราบเท้าสำนึกบุญคุณที่เคยช่วยเจรจาออกอัลบั้มเพลงให้ในอดีต และล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของคุณอ้อค่ะ หรือว่าภรรยาคุณติ๊กชีโร่นะคะ นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวท่ามกลางดราม่าร้อนค่ะก่อนเผยคำพูดจุกอกสามีนะคะ ของคุณติ๊กชีโร่ค่ะ หลังคุณกานต์เนี่ยเปิดศึกพี่ผัวแสนนากา แล้วก็มีการไลฟ์เดือดคุณเสกโลโซ งานนี้บอกเลยนะคะว่าทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นค่ะ สืบเนื่องจากกรณีที่คุณแสนนากานะคะ นั้นได้ออกมาปกป้องน้องชายคุณเสกโลโซค่ะ หลังมีการปะทะเดือดกลางไลฟ์กับเมียนะคะ แล้วก็ถูกคุณกานต์วิภากรนั้นเนี่ยอ้างว่าทำดีหวังมรดก ชอบยัดเยียดผู้หญิงให้สามี แล้วก็ไม่เคยรักหลานหรือว่ามีความผูกพันให้กับหลาน ก่อนคุณกานต์มีการทิ้งท้ายว่า ได้แต่อย่าก้าวล่วง เพราะว่าเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน งานนี้นะคะก็ทำเอาแสนนากาค่ะทนไม่ไหวนะคะ ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวชี้แจงแต่ละข้อว่า ในเรื่องของการยัดเยียดผู้หญิงให้เสกเนี่ยไม่เคยรู้จักผู้หญิงของเสกทุกคนมาก่อน ถ้ารู้จักเนี่ยก็เพราะว่าน้องชายแนะนำให้รู้จัก และมีการพูดคุยกันตามมารยาทที่ควรมีเท่านั้น ส่วนเรื่องหลานออกจากบ้านเนี่ยไม่เคยสนับสนุนให้หลานทำแบบนั้น และเรื่องสมบัติไม่เคยอยากได้สมบัติของเสกแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทุกอย่างครบหมดแล้ว มีการยืนยันว่าตัวเองและกานต์เนี่ยไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน แต่มีเรื่องที่ทะเลาะกันอยู่เรื่องเดียว นั่นก็คือเรื่องที่กานต์เนี่ยมาชี้หน้าด่าแม่ตัวเอง รับไม่ได้ก็เลยด่าคืน พร้อมบอกว่าให้หยุดพาดพิงถึงแม่ตัวเองอีก ก่อนที่คุณแสนนะคะจะมีการออกมาปกป้องน้องชายนั้นค่ะ เขาบอกว่าเพราะว่าเป็นห่วงเพราะว่าเสกนั้นเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า กลัวจะไปกระทบกระเทือนจิตใจแล้วทำให้เสกเนี่ยขาดสติคิดทำร้ายตัวเอง ก่อนมีการบอกทิ้งท้ายคุณกานต์ว่า ถึงผมจะไม่ชอบที่ภรรยาของเสกมาว่าแม่ผมตลอด แต่ผมไม่เคยคิดอยากให้เขาตาย หรือป่วยเนี่ยก็ไม่อยากได้ยิน เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของน้องชาย แต่แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณกานต์ก็ได้มีการออกมาท้าความถึงแสนนากาว่าเนรคุณ เพราะว่าในอดีตนะคะคุณกานต์ค่ะมีการขายอัลบั้มให้เป็นล้าน ควรกราบแล้วก็สำนึกบุญคุณ ก่อนย้ำอีกว่าอย่าลืมว่าใครเป็นคนขายอัลบั้มให้ และหลังจากโพสต์นี้นะคะ คุณกานต์ก็ยังมีการเดือดต่อเนื่องโพสต์อีกค่ะ ว่าให้แสนนากานั้นเนี่ยตั้งรับให้ทัน ควรสำนึกบุญคุณที่ครอบครัวมีทุกวันนี้เนี่ย ซึ่งเธอนั้นนะคะมีการโพสต์ภาพข่าวค่ะ ที่มีการพาดหัวข่าวว่า การโพสต์ภาพคู่เสกโลโซพร้อมเปิดข้อตกลงให้ไปอยู่ข้างนอกสามเดือนโดยจากเนื้อหาช่วงหนึ่งนะคะคุณกานต์ค่ะได้มีการกล่าวถึงคุณแสนอีกครั้งเพราะมีการระบุข้อความว่าครอบครัวของกูกูหวงแหนมึงก็รู้พวกหาไอ้พวกกะโหลกกะลาเห็บหมัดแสนนากามึงพลาดแล้วค่ะถ้าจะงัดกับกูอยากวัดจัดให้โพสต์หน้าแสนนากาเขาอยากวอนก็เลยต้องให้ค่ะรับให้ได้นะคะอ่อนแอก็แพ้ไปมึงอุตส่าห์สร้างภาพทุกอย่างพังแน่นอนถ้าจะวัดการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่พังคืนเงินหนึ่งล้านบาททำมาเป็นโพสต์เหมือนสุภาพบุรุษอย่าลืมนะมาสเตอร์ลิงที่เพิ่งให้มึงและครอบครัวมึงหาแดกทุกวันนี้หนึ่งล้านบาทของกูนะสำนึกบุญคุณก่อนแล้วกูจะให้อภัยอะไรของมึงอ่ะกูรู้ทุกอย่างแหละเดี๋ยวกูจัดโซโล่ความบัดซบระยำซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของมึงให้ดูสำนึกผิดแล้วก็ตอบแทนบุญคุณกูก่อนแล้วมึงไปไกลๆอย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวกูครอบครัวนี้ครอบครัวกูไม่ใช่ครอบครัวมึงมึงอยู่ยังไงก็เรื่องของมึงอย่าริษยาเป็นผู้ชายคิดว่าน่าจะอดทนต่อการที่อยากแสดงออกในเรื่องเหล่านี้ได้มากที่ไหนได้โอ้โหทนไม่ไหวเดือดดาลกูอยู่ของกูมายี่สิบเก้าปีตอนที่คบกันเป็นแฟนหกปีรวมเป็นสามสิบห้าปีมึงไปอยู่ไหนมาเขาถึงไม่ผูกพันกับพวกมึงไงสำนึกตัวเองมั่งกูต่างสายเลือดคนอื่นแท้ทำไมผูกพันกับกูอยู่ได้อยู่กับเขาถึงปีบ้างไหมถามตัวเองดูถึงจะรู้ว่ารู้จักเขาดีจริงมีกูคนเดียวและลูกๆทั้งสามจำใส่กระบาลไว้เหอะเดี๋ยวกูจะโซโล่พฤติกรรมทุกอย่างของครอบครัวมึงบ้างโดยเฉพาะครอบครัวมึงกับลูกกับเมียมึงมึงวอนเองมึงเรียกหาเรียกร้องกูเองกูบอกแล้วอย่าวัดถ้าอยากวัดขนาดนี้เดี๋ยวกูจัดให้สบายชิวๆทุกอย่างของกูเรื่องจริงทั้งหมดเตรียมตัวตั้งรับให้ได้ไหมนะถ้าไม่แข็งพอพังแน่นอนมึงอาจจะโดดตึกแทบไม่ทันแล้วอย่ามาโทษกูกูไม่รับผิดชอบนะบอลก็จัดให้แค่นี้รอโพสต์หน้าค่ะไปหาผัวกูก่อนก่อนเช้าวันนี้นะคะคุณกานต์ก็ยังมีการโพสต์ดุเดือดถึงโคตรเง่าแสนนากาค่ะก่อนซัดเดือดแสนนากาที่ออกมาโต้ผู้หญิงแบบนี้ว่าหน้าตัวเมียซึ่งท่านนั้นนะคะได้มีการแคปข่าวค่ะของ TOP DARA นะคะที่ได้มีการพาดหัวข่าวว่าเดือดเปิดแชทสุนารีทักหาพี่ชายเสกก่อนเปิดศึกเมียน้องล่าสุดการทวงบุญคุณจี้กาบตีนเพราะมีการระบุข้อความนะคะว่าขอกลับเรียน มึงอ่ะมีปัญญาเลี้ยงแม่มึงไหมตอบผู้หญิงเขายังไม่ทำอย่างนี้เลยแต่นี่มึงผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่เชิงตุ๊ดก็มีศักดิ์ศรีกว่านี้แปลว่าสัตว์นี่หว่าถึงฤดูผสมพันธุ์หรอคะอย่าลืมใส่เครดิตกูด้วยนะ master หนึ่งล้านบาทที่กูขายให้พี่ตีกฤษทอมมัสคุมบังเหียนแกรมมี่โกลณเวลานั้นด้วยความที่กูจิตใจดีไม่พอเสือกชอบใจดีไม่พอโง่อีกต่างหากจัดให้ได้ทุกอย่างไม่เคยพลาดกูไปคุยในห้องส่วนตัวกับพี่ตีสองคนมึงรู้ไหมอัลบั้มมึงไม่ผ่านเลยแต่ด้วยความที่พี่ตีเอ็นดูกูไปนั่งพร่ำเพ้อนำเสนอการขายสไตล์กูไปเรื่อยเปื่อยเลยตกลงจ่ายทันทีหนึ่งล้านบาทในสี่ชั่วโมงกูก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียฤดูผสมพันธุ์ก็ยังไม่ใช่แล้วเป็นอะไรวะเดี๋ยวกูจะสอนว่ามึงพลาดตรงไหนมั่งหนึ่งผู้ชายเขาไม่มาออกตัวจัดผู้หญิงหรอกมันหน้าตัวเมียสองไม่ได้ดูถูกคนบ้านนอกนะเพราะเสกก็เป็นคนบ้านนอกขอโทษนะคะถ้าพาดพิงถึงใครอันนี้การยกตัวอย่างแบบคร่าวๆอย่าถือสานะคะคือในทัศนคติที่เขาอยู่กันมาเนี่ยเมื่อลูกโตขึ้นมาพอจะจบป หก เขาก็ไม่ได้ให้ลูกเรียนและเอาไปทำไร่ทำนาหาเงินให้พ่อแม่สามมึงไปทบทวนนะไอ้นักร้องกะโหลกกะลาไม่มีคุณภาพเหี้ยอะไรเลยบอกตรงๆถ้าไม่มีคำว่าพี่ชายเสกโลโซ มึงก็ไม่มีทางได้ผุดได้เกิดหรอก สี่ ทบทวนความจริงเสกโลโซพออายุครบ สิบสอง นั่งรถบัสเข้ากรุงเทพแล้วไปทำงานอยู่กับประกอบ ซึ่งประกอบมีความรู้และเป็นคนกรุงเทพจริงๆ แต่จริงๆคือเป็นพี่สาวของพ่อมึง แต่ความคิดความอ่านเขาอยู่ระดับสูงมาก เขายังรักกูเลย เขารักมึงไหม มึงเคยให้อะไรเขาไหม เคยไปเยี่ยมเขาไหม กูเนี่ยไปเยี่ยมเขาประจำ แล้วเขาเนี่ยมาหากู มาเยี่ยมกูตลอดเวลา ซื้อขนมอะไรมาเต็มไปหมดให้กู ห้า ก่อนที่กูจะเจอกับประกอบครั้งแรก มีคนบอกว่าแกดุมาก กูก็กลัวมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงกับเขา ในใจกูเพราะสันดานกูคุยกับผู้ใหญ่ไม่เป็น ไม่รู้จะคุยยังไง ให้เขารู้สึกว่านอบน้อม คือการเข้าหาผู้ใหญ่ไม่เป็น มันซะอย่างเงี้ย ก็กังวล เสกก็ไม่อยู่ ก็โทรบอกว่าจะมาหาการจะไปหาลูกนะคะ ในใจแม่งด่ากูแน่เลย เพราะอีหงมันบอกว่าอีหงและพี่โจอันนี้ไม่ได้ละลาบละล้วงนะ เพราะพี่โจก็รักกูมาก และแล้ววันนั้นแกก็มาถึงกูก็กลัวตอนนั้นกูเป็นเด็กเพิ่งคลอดลูกเสือ หก สารภาพว่ากูทำงานบ้านไม่เป็น กูกวาดบ้านถูบ้านไม่เป็น กูทำกับข้าวไม่เป็น กูโดนแน่นอน เจ็ด มันหลายปีละ เอาคร่าวๆไว้ก่อน พักแป๊บหิวขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาโซโล่ต่อ รอโพสต์หน้าถ้าใครอยากรู้ความจริง กูสาบานไม่เคยตอแหล ไม่เคยใส่ใคร ไม่เคยปิดบัง ไม่เคยสร้างภาพ และอย่างไรก็ตามนะคะ จากประเด็นเดือดนี้ค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางด้านคุณอ้อพรรทิรานันทเสนนะคะ หรือว่าภรรยาของนักร้องดังอย่างคุณติ๊กชีโร่ค่ะ ที่มีความสนิทสนมกับครอบครัวของคุณกานต์วิภากรนะคะ นั้นก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมค่ะ ของคุณเสกคุณกานต์คุณติ๊กชีโร่แล้วก็ตัวเธอเองพร้อมมีการระบุข้อความว่าให้กำลังใจกันและกันตลอดไป พี่เสกพูดอยู่เสมอว่าถึงยังไงพี่ก็ไม่ทิ้งกานต์หรอกเพราะพี่รักเขา พวกเรามันท้ายสุดของชีวิตแล้วมีกันอยู่แค่นี้ พี่ติ๊กพูดเสมอว่ารักกันดีกว่าเกลียดกัน สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์คุณอ้ออย่างมากมายค่ะว่าชอบทุกคนเลยค่ะ ให้กำลังใจด้วยอีกคนนึงนะคะ รักกันตลอดไป และอย่างไรก็ตามนะคะ หลังเกิดประเด็นเดือดนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามีเหล่าคนดังในวงการนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้กันอย่างมากมายค่ะ อาทิเช่นก่อนหน้านี้นะคะ โพสต์แรกค่ะที่คุณแสนนากาเนี่ยได้โพสต์ออกมาปกป้องน้องชายคุณเสกโลโซนะคะ อย่างคุณบ่าววีค่ะนักร้องชื่อดังนะคะ ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่ารักพี่แสนคนนี้เป็นพี่ที่สุดๆเป็นกำลังใจให้ครับ ขณะที่คุณสุนารีราชสีมานะคะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ ในฐานะเป็นคนโคราชค่ะ คนบ้านเดียวกันกับคุณเสกนะคะ ก็ได้มีการส่งข้อความมาหาคุณแสนนากา เพื่อถามไถ่เรื่องคุณเสกทันที โดยคุณแสนได้แคปข้อความของคุณสุนารีนะคะ มาลงในโซเชียลค่ะ พร้อมมีการระบุข้อความว่าขอบพระคุณพี่สาวครับ สุนารีราชสีมา โคราชบ้านเอ๋ง คอยห่วงใยและส่งกำลังใจให้น้องตลอดครับ ซึ่งในแชทนะคะคุณสุนารีค่ะก็ได้มีการส่งข้อความมาบอกว่าแสนเสกเป็นไงเบิงพี่สุเป็นห่วงเด้อพี่สุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะ แต่อยากให้กำลังใจเด้อพี่รักน้องมันเด้อแสนเด้อขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี พร้อมกับอีโมจิกอดแบบรัวๆค่ะ และโพสต์ที่แสนนากานะคะได้มีการโพสต์โต้คุณกานต์ค่ะที่มีการชี้แจงเป็นข้อๆนั้นนะคะนักร้องดังอย่างคุณบ่าววีค่ะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งด้วยโดยคุณบ่าววีค่ะได้คอมเมนต์ว่าให้กำลังใจสุดๆพี่แสนเป็นกำลังใจให้ทุกคนรักกันรักกันและอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านความเคลื่อนไหวของคุณแสนนากาเองค่ะหลังมีการเปิดศึกกับคุณกานต์แบบนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะขณะปาร์ตี้กับพี่น้องโดยมีการระบุข้อความว่าปาร์ตี้เล็กๆกับพี่น้องเพื่อนแสนครับหงไม่เหงาไม่มาอีกทั้งนะคะคุณแสนก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะของคุณหงนะคะที่มีการวิดีโอคอลกับคุณแม่ของคุณเสกโลโซค่ะโดยในคลิปนะคะก็มีการระบุข้อความว่าแม่นอนไม่หลับครับซึ่งในคลิปนะคะก็มีการพูดคุยด้วยว่าให้ย่าเนี่ยยิ้มบ่อยๆยิ้มแล้วสวยมากเลย
ยิ้มจ้ะ โอเค แม่นอนซะนะ กินข้าวเยอะๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาเด้อ เดี๋ยววันที่หนึ่งเดี๋ยวถูกฮะ อ๋อเหรอ พี่โจฝากปลาไปให้เหรอ จ้าจ้าจ้า อ๋อจ้าจ้าจ้า
ย่าสวยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ดูดิ
ย่า ย่ายิ้มบ่อยๆนะคะย่าสวยมากเลย
<laughs> โอเคนะแม่แม่นอนนะ รักนะจ๊ะคนงาม
คุณย่าสวัสดีค่ะ คุณย่าสวัสดีค่ะ ขอให้คุณย่ามีความ
มาไม่ทันแล้วแม่
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กับโพสต์นี้ค่ะว่าคนพอมีเรื่องคิดเนี่ยก็คิดหลายนอนไม่หลับป้าก็เป็นกำลังใจจากครอบครัวสำคัญที่สุดขอให้พี่แสนพี่หงและคุณแม่คุ้มครองพี่เสกด้วยนะครับสุดยอดนี่แหละคนที่เรารักและรักเราที่สุดขอให้มีแต่สุขทั่วครอบครัวเด้อแสนและอย่างไรก็ตามนะคะเราก็ต้องจับตาประเด็นนี้กันต่อเนื่องค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะเรื่องราวนี้เนี่ยจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวอีกหรือไม่สำหรับมหากาพย์ของคุณกานต์วิภากรคุณเสกโลโซแล้วก็คุณแสนนากานะคะว่าสุดท้ายแล้วค่ะเรื่องราวนี้จะมีบทสรุปจบลงอย่างไรค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ